มีความคล้ายคลึงกันนะฮะมาตรฐานของ112เนี่ย ตอนร่างกฎหมายมาก็มีความเป็นสากลอยู่แล้ว การบังคับใช้แน่นอนมันสามารถปรับปรุงได้แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือที่ท่านทูตได้พูดขึ้นมาว่า ไม่อยากเห็นการวิจารณ์ นะฮะหรือการแสดงทัศนคติ โดยสงบโดยสันติเนี่ย นำไปสู่การติดคุกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ผมว่าท่านต้องกลับไปทบทวนดู ในสหรัฐอเมริกามีหลายคดีนะครับก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วมีคดีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวมากที่สุดเนี่ยนะครับ คนนั้นถูกติดคุกนะฮะแค่เขียนกลอน นะฮะในลักษณะที่เข้าข่ายการขู่กรรโชกประธานาธิบดีเนี่ย ก็โดนตัดสินจำคุก33 เดือน นะครับเพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่า จะพูดหรือวิจารณ์ใครโดยสันติแล้วไม่ควรติดคุกเนี่ยท่านต้องไปทบทวนใหม่ นะครับอันนี้เป็นความคลาดเคลื่อนของความเข้าใจของกฎหมายที่มีมาตรฐานใกล้เคียงกันทั่วโลกครับ
เราควรต้องมีทางรัฐบาลเองควรต้องมี action อะไรออกมาตอบโต้ทางสหรัฐบ้าง
ผมคิดว่าจนถึงวันนี้เนี่ย ในแง่ของรัฐบาลของคสช.เองที่ออกมาผมว่าก็พอดีพอดีอยู่นะครับแต่ทางกระทรวงการต่างประเทศผมคิดว่าน่าจะต้อง เรียกท่านทูตมาพูดคุยนิดหนึ่งทำความเข้าใจครับจริงๆผมก็เคยพบท่านทูตคนนี้นะครับ ผมคิดว่าท่านอาจจะยังคงไม่เข้าใจ ประเทศไทยดีพอและที่มาที่ไปของมาตรา112แล้วก็จริงๆต้องเข้าใจพฤติกรรมของคนที่ ถูกตัดสินคดีนี้นะครับในอดีตไม่ใช่เป็นการวิจารณ์ โดยปกติครับมันมีบางคนที่ ถูกตัดสินลงโทษถึงขนาดจำคุกเนี่ยเพราะเป็นความตั้งใจในการที่จะ แสดงความเห็นที่ไม่เป็นธรรม นะครับไม่มีที่มาที่ไปเป็นการใส่ร้ายไอ้ตรงนั้นเนี่ยไม่ว่ากฎหมายประเทศใดเนี่ยก็เป็นคดีอาญาอยู่แล้ว